เราเป็นมหาอำนาจภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์สหรัฐได้ใช้กำลังทหารเพื่อรักษาผลประโยชน์ต่างๆของซีกโลกเรา คุณไม่สามารถปล่อยให้พลังงานสำรองที่มีมากสุดในโลกอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยอยู่ในมือของปรปักษ์อย่างจีน ตอนนี้เราจะบอกว่าอิหร่านครับที่ไม่อยู่ในดินแดนของอเมริกา เป็นดินแดนที่มีทรัพยากรมากโดยเฉพาะน้ำมันและแก๊สเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เลยจ้องเล่นงานอิหร่านมานานแล้วหลายสิบปีแล้ว การที่สหรัฐอเมริกาอาจจะชนะอิหร่านได้แต่สหรัฐจะต้องเจ็บปวดอย่างยิ่ง อาจจะสูญเสียกองเรือไปทั้งกอง การหาเรื่องเกิดสงครามเพื่อล้างกระดานเป็นเรื่องที่อเมริกาทำอยู่แล้วและทำแน่ๆ การรีเซ็ตระบบใหม่เพื่อชักดาบนี่เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ KOK จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อนโอเคก่อนรู้วงเงินพร้อมออกรถได้จริงที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายทำเองได้ทุกที่ รู้ผลไวสนใจสมัครเลย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ สถานการณ์โลกตอนนี้ปั่นป่วนวุ่นวาย เพราะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาเล่นเกมอย่างหนักหน่วง 20 กว่าวันที่ผ่านมาไม่หยุดไม่หย่อน แต่ว่าเราจะมองภาพรวม Bird Eye View ของโลกนิดหนึ่งนะครับ ว่ามหาอำนาจ ที่มีความหน้าด้านอย่างสหรัฐเนี่ยทำอะไรบ้าง สตีเวน มิลเลอร์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทำเนียบขาวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ CNN ว่า เราเป็นมหาอำนาจภายใต้การนำของประธานาธิบดีทรัมป์เราประพฤติตัวประพฤติตนในฐานะของอภิมหาอำนาจสหรัฐได้ใช้กำลังทหารเพื่อรักษาผลประโยชน์ต่างๆของซีกโลกเรา คืออเมริกาเหนือและใต้คือ ดินแดนของเรา ทำไมถึงพูดเช่นนั้น มิลเลอร์อ้างสิทธิ์เหนืออธิปไตยโดยต้องการทรัพยากรต่างๆในขั้วโลกตะวันตกที่เรียกว่าอเมริกาเหนือใต้เท่านั้นยังไม่พอไมเคิลวอชนะฮะผู้แทน ประจำสหประชาชาติของสหรัฐได้ออกมาพูดว่า คุณไม่สามารถปล่อยให้พลังงานสำรองที่มีมากสุดในโลกอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยอยู่ในมือของปรปักษ์ของสหรัฐอย่างจีน แหมพูดเสีย จีนเป็นผู้ร้าย นะฮะความหมายของวอชเขาหมายความว่าอย่างไรนะหมายความว่าไม่ให้ศัตรูเข้ามา ครอบครองน้ำมัน ใต้เงาของสหรัฐสิ่งที่อยากจะบอกว่า ปรปักษ์ของสหรัฐคือใคร รัสเซียจีนแน่นอนนะครับความหมายอีกอย่างที่ วอลบอกว่าเวเนซุเอลาคือใต้ปีก ใต้เงาอินทรีสหรัฐนะครับตีความหมายง่ายๆครับแผ่นดินอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในซีกโลกตะวันตกเป็นของสหรัฐ มีสิทธิ์จะ เอาทรัพยากรมาใช้กรีนแลนด์ควรจะเป็นหนึ่งรัฐของสหรัฐ เราพูดว่าการยึดกรีนแลนด์เป็นจุดยืนของทางการของสหรัฐได้เลยตอนนี้ มิลเลอร์ย้ำอีกว่าในปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครมาสู้กับเราได้เราคือผู้อันดับหนึ่งของโลกอนาคตของกรีนแลนด์อยู่ในมือเราสื่อเดลิเมลของอังกฤษได้ตีข่าวเรื่องนี้วันที่ 10 มกราคมว่าทรัมป์จะส่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดของ กองทัพสหรัฐมาทำแผนการบุกกรีนแลนด์อย่างแน่นอน เราจะบอกว่าสื่อทั้งหลาย ในอังกฤษได้พูดเสียงเดียวกันว่าพวกสมาชิกนาโต้ของยุโรปกำลังหารือเรื่องส่งกำลังกองกำลังไปปกป้องกรีนแลนด์ สื่อเทเลกราฟของอังกฤษก็รายงานว่าทั้งกำลังทหารเรือรบเครื่องบินการรักษาความปลอดภัยในอาร์กติก เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ เรายุโรปต้องปกป้องในเส้นทางเดินเรือนี้ โดยเฉพาะเกาะกรีนแลนด์และยังบอกว่าสหรัฐควรจะถอนตัวจากนาโต้ออกไปนะฮะเพราะว่าการที่สหรัฐจะมาบุกกรีนแลนด์เนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นศัตรูของยุโรป นาโต้ต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ เราจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเบอร์หนึ่งของนาโต้ จะต่อสู้กับลูกกระจอกในนาโต้ที่เป็นยุโรปชาติต่างๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับ นาโต้ยุโรปไม่มีทางสู้สหรัฐได้ยุทธศาสตร์ของสหรัฐคือครอบครองดินแดนที่มีทรัพยากรมากตอนนี้เราจะบอกว่านอกจากกรีนแลนด์แล้วก็เวเนซุเอลาแล้วมีอิหร่านครับที่ไม่ได้อยู่ในดินแดนตะวันตก ไม่ได้อยู่ในดินแดนของอเมริกาเป็นดินแดนที่มีทรัพยากร มากโดยเฉพาะน้ำมันและแก๊สเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็เลยจ้องเล่นงานอิหร่านมานานแล้วหลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่ปี 1947 เป็นต้นมานะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 2025 เนี่ยวันที่ 21-22 มิถุนายนได้มีการโจมตีที่เรียกว่า Operation Midnight Hammer ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit Stealth Bomber ไปโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นงานอิหร่านการโยนระเบิดลงไปครั้งนั้น ก็ไม่ได้ทำลายมากอะไรมากมายหรอกครับยังโชคดีที่ไม่มีการระเบิดของอุบัติเหตุนิวเคลียร์ทางการแพร่รังสีออกมานะครับ ปี 2006 สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในการเปลี่ยนที่จะโจมตีกลายเป็นการยุแยงตะแคงรั่วให้คนในชาติประท้วงเปลี่ยนระบบต่อระบอบใหม่มาประท้วงผู้นำนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้นำอิหร่านต้องแก้ไขปัญหาภายในประเทศที่วุ่นวายสับสนนะครับทำให้เขาไม่มีเวลามาดูเรื่องเกี่ยวกับการลุกรานต่างประเทศ เพื่อให้สหรัฐอเมริกาและตะวันตกมีความชอบธรรมในการที่เขาไปยึดอิหร่านโดยการบอกว่าปกป้องประชาชน ผลประโยชน์ของประชาชนชาวอิหร่านสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองของอิหร่านอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่าเราต้องเฝ้าจับตามองต่อไปเพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกามีการ เคลื่อนไหวอย่างมากมายโดยเฉพาะกองเรือ บรรทุกเครื่องบินที่ดูแลในทะเลจีนใต้นี้ได้เคลื่อนกำลัง ออกจากทะเลจีนใต้แล้วแล้วนำทางสู่ ที่เรียกว่า อ่าวเปอร์เซียครับโดยเฉพาะการข้ามช่องแคบมาลากาไปอ่าวเปอร์เซียเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นขบวนเรือใหญ่นะครับใช้เวลา7วัน ก็ลองดูครับอีก7วันจะเกิดอะไรขึ้นมา มหาอำนาจได้พูดตรงๆว่าเขาต้องการ กำจัดอิทธิพลของจีนรัสเซียออกจากอิหร่านให้ได้ ฉะนั้นมองตรงๆเลยคือเขาจะมาจัดการทรัพยากรของอิหร่านโดยตรง โดยใช้กำลังทหารซึ่งคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อิหร่านไม่ใช่เวเนซุเอลาอิหร่านไม่มีทางยอมอิหร่านไม่มีทาง เฉยๆหรือยอมรับสภาพ อิหร่านต้องปกป้องตัวเองอย่างรุนแรงและก็สาหัสการที่สหรัฐอเมริกาอาจจะชนะอิหร่านได้แต่สหรัฐอเมริกาจะต้องเจ็บปวดอย่างยิ่งอาจจะสูญเสียกองเรือไปทั้งกอง ในการยึดอิหร่าน หรือแม้กระทั่งสูญเสียทหารจำนวนมากไม่มีทางที่สหรัฐอเมริกาจะกล้าบุกเข้ามาในประเทศอิหร่านหรอกครับในเมื่อดินแดนอิหร่านเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะมีอุดมการณ์ทางด้านมุสลิมที่ปกป้อง ตัวเองอย่างแข็งขันฉะนั้นนักรบอิหร่านไม่ใช่นักรบธรรมดาครับนักรบที่มีเต็มไปด้วยอุดมการณ์ทางศาสนาพร้อมจะพลีชีพเพื่อรักษาประเทศและรักษาแผ่นดินนะครับจะสังเกตดูว่าทำไมอเมริกาดิ้นรนวุ่นวายปั่นป่วนแต่ต้นปีเพราะเขามีเวลาแค่ประมาณ10 เดือนเท่านั้นเองที่จะจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนที่การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่า เพราะอะไรมันมีปัจจัยหลายอย่างมากโดยเฉพาะปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์นะปัจจัยทางเรื่องการเงินนะฮะแล้วก็ปัจจัยที่สำคัญคือเรื่องหนี้ของสหรัฐมันไม่ได้หยุดนะครับ หยุดได้อย่างไรครับมันมีหนี้จำนวนมหาศาลที่ต้อง ชำระดอกเบี้ยครับ สหรัฐอเมริกาตอนนี้จ่ายได้แค่ดอกเบี้ยต้นก็ไม่ลดนะฮะสหรัฐหนี้ท่วมหัวพูดง่ายๆว่าสหรัฐไม่มีทางจ่ายหนี้ได้จ่ายได้แค่ดอกเบี้ยและดอกเบี้ยเมื่อไหร่ถ้าเกิด default ไม่จ่ายทันทีเนี่ยโลกถล่มแน่ครับ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์คือดอกเบี้ยที่เขาต้องจ่ายลองนึกสภาพดูว่าคนถ้าเป็นคนเนี่ยเอาบัตรเครดิตมารูดเต็มทุกอันอ่ะ พอเสร็จแล้วไม่มีเงินจ่ายก็ผ่อนดอกเบี้ยให้บริษัทบัตรเครดิตไปเรื่อยๆดอกเบี้ยก็ขึ้นราคาขึ้นกระฉูดเนี่ยมันก็น่ากลัวใช่ไหมฮะใครจะอยากถือเงินกับของคนที่หนี้สินล้นพ้นตัวอย่างสหรัฐ เราลองตีค่าดูสิครับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ถ้าเกิดสงครามหรือเกิดการจ่ายหนี้ไม่ได้เนี่ย มันคือกระดาษนี่เองที่พิมพ์มาชำระหนี้โดยไม่มีมูลค่าใดๆค้ำประกันเลยครับ เอาเงินดอลลาร์ไปแลกทองคำได้ไหมเอาเงินดอลลาร์ไปแลกเงินเหรียญเงินได้ไหมพวกนี้ไม่มีมูลค่าเลยครับในเมื่อดอลลาร์เป็นกระดาษ ทองคำเงินคือของจริงครับ US ดอลลาร์มันเป็นกระดาษที่ ไว้ชำระหนี้โดยใช้เครดิตของประเทศสหรัฐอเมริกาค้ำประกันแต่ US สหรัฐก็ยังกู้เงินมาใช้แก้ปัญหาทุกอย่างกู้แล้วกู้อีกกู้เหมือนว่าชีวิตจะไม่มีวันพรุ่งนี้กู้ทุกบาททุกสตางค์ดอกเบี้ยก็ตามมาหลอกหลอนทุกวันแล้วก็แทบจะจ่ายกันไม่ไหวแล้วเฉพาะดอกเบี้ยนะครับมุมมองของนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่า วิธีการแก้ปัญหาล้างหนี้ตัวนี้ต้องเปลี่ยนระบบการเงินใหม่โดยการ reset ระบบการเงินล้างไพ่ใหม่หมด เจ้าหนี้ต้องยอมทำตามเงื่อนไขที่เพื่อการอยู่รอดพูดง่ายๆว่าเบี้ยวหนี้นะฮะ reset ก็คือเบี้ยวหนี้นะฮะแล้วบอกว่าเงินที่ค้างอยู่จะไม่จ่ายหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวหรือจ่ายแค่ 10% สงครามล้างหนี้สงครามล้างไพ่ตัวนี้จะทำให้สหรัฐอเมริการอดครับแต่เรามาดูทางออกคลาสสิกที่ คิดว่าอเมริกาทำได้ก็คือลูกหนี้มีหนี้เยอะก็จริงแต่ลูกหนี้ถือปืนครับคุณจะกล้าทวงหนี้คนถือปืนไหมการหาเรื่องเกิดสงครามเพื่อล้างกระดานเป็นเรื่องที่อเมริกาทำอยู่แล้วและทำแน่ๆการ reset ระบบใหม่เพื่อชักดาบหนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แต่มันก็ไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนเพราะเหตุผลก็คือเขาไม่ได้เจ้าโลกคนเดียวอีกต่อไปจากเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของโลกเป็นลูกหนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา จีนรัสเซีย มีหรือจะเล่นด้วยดังนั้นจีนรัสเซียก็มีตัวประกันครับ อย่าลืมนะครับว่าจีนรัสเซียเองก็มีนโยบาย กลับกันครับ คือไม่ใช้เงินดอลลาร์ สหรัฐอาจจะคิดว่าตัวเองเก่งมากเลยเรื่อง CIA การเล่นเกมใต้ดินหรือว่าการที่เข้าถึง หน่วยงานต่างๆโดยใช้เงินหรือโดยใช้ไส้ศึก หรือโดยใช้การล่าหัวการจ่ายสินบนนะ สิ่งนี้ ไม่ใช่อเมริกาทำได้จีนรัสเซียก็ทำได้จีนมีตัวประกันครับคือตอนนี้จีนเข้าเจาะระบบไซเบอร์แล้วก็เจาะได้แล้วครับว่า CIA คือใครลูกเมียอยู่ไหนใครคือ CIA แล้วเอาสิ่งนี้แหละครับมาล่าหัว CIA ครับบทเรียนจากเวเนซุเอลาบอกชัดๆว่า CIA คือตัวการในการทำให้ระบบล่มนะตัวการทำให้เกิดวิถีที่เรียกว่าเครือข่าย ไส้ศึกครับรัสเซียจีนก็มีหน่วยนี้เรียกว่าหน่วยข่าวกรองที่ลากเขี้ยวลากดินไม่แพ้กันหรอกครับแต่เขาไม่ประกาศและเขาไม่เปิดเผย CIA ก็ไม่ได้เคยประกาศและเปิดเผยครับแต่ว่าเรารู้เพราะในอดีตมันมีประวัติอยู่แต่ว่าสิ่งที่สหรัฐเคยถนัดคือสืบราชการลับหรือการใช้เล่ห์เกทุบายหรือใช้กลศึกเนี่ยหรือใช้วิธีสายลับเนี่ยมันจะทำให้ เขาบรรลุเป้าหมายโดยเร็ว ที่รัสเซียได้เลียนแบบสหรัฐทุกประการและจัดตั้งกองกำลังที่เรียกว่าหน่วยข่าวกรองคอยสอดแนมคอยเป็นสายลับและคอยบ่อนทำลาย เหมือนนินจาในอดีตนะครับคอยฆ่าคอยกำจัดคู่แข่งคอยกำจัดผู้นำเนี่ยครับโลกจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เรียกว่า ยุคดอลลาร์ไปเป็นยุคของจริงได้อย่างไรขึ้นอยู่กับสหรัฐตอนนี้นะครับว่าสหรัฐเคยคุมเกมของหนี้แล้วก็ปืนนะสหรัฐจะต้องทำยังไงกับหนี้ที่ก่อตัวเองก่อขึ้นนะเจ้าหนี้ก็พับพบแรงกระแทกแน่ๆเราก็อยากรู้เหมือนกันเจ้าหนี้คือใครนะครับแถม เจ้าหนี้เองก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องรับเงื่อนไขของลูกหนี้นะครับ แต่อย่างไรก็แต่ถ้าเบี้ยวหนี้อเมริกันบรรลัยแน่นะครับเราก็เลยอยากมาวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าใครล่ะครับที่เป็นคนอุ้มหนี้สหรัฐอเมริกา ใครล่ะครับที่เป็นผู้ที่เป็นเจ้าหนี้สหรัฐอเมริกาตัวจริงข้อมูลล่าสุดของ US Treasury ก็คือผู้ที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปี 2569 เนี่ยแท้จริงคือใครใครคือผู้ถือหนี้รัฐบาลสหรัฐตัวจริงวันนี้เป็นเท่าไหร่เรามีตัวเลขอยู่ในมือครับเราจะอ่านให้ท่านฟังและให้ท่านวิเคราะห์อย่างชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในการที่บอกว่า largest foreign holder of U.S. Treasury Security ผู้ถือพันธบัตรสหรัฐในโลกนี้มีใครอันดับหนึ่งคือเจแปน 1.2 ล้านล้าน ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 9.1% อันดับ2คือ China 689,000 ล้าน US ดอลลาร์ลดลง 9.4% เบลเยียม 468,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 34% แคนาดา 419,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 15.2% สหราชอาณาจักร 878,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 17.6% ลักเซมเบิร์ก 419,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 1.3% ฝรั่งเศส 390,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 18.2% ไอซ์แลนด์ 340,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 1.1% ที่เหลือก็ เคแมนครับเคแมนก็คือพวกฟอกเงินทั้งหลายไม่ใช่นะพวกประเทศทั้งหลายที่ไม่ใช่ประเทศใหญ่ ก็คือ 419,000 ล้านดอลลาร์เพิ่มไม่เพิ่มไม่เท่าไหร่นิดเดียว 0.1% เราอยากจะบอกว่านี่คือกราฟครับที่เราจะต้องโชว์ให้ท่านดูว่าใครคือเจ้าหนี้ตัวจริงเราจะบอกว่าชาวจีนเป็นเจ้าหนี้สหรัฐ ลดลงเรื่อยๆนะครับจาก 1.3 ล้านล้านเป็นที่หนึ่งของโลกมากกว่าญี่ปุ่นอีกในเมื่อ เขาไม่เชื่อสหรัฐอีกต่อไปเขาก็ลดลงเรื่อยๆปีละ 10% 10% ตอนนี้เหลือครึ่งเดียวคืออยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ 700,000 ล้าน 680,000 แล้วครับถ้างั้นการที่ลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยก็หมายความว่าอนาคตอีกไม่กี่ปีก็ลดไปอีกครึ่งหนึ่งและคาดว่าจะเหลือแค่ประมาณ 300,000 นั่นเอง 300,000 ล้านดอลลาร์ที่ใช้หมุนวนหมุนเวียนนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัตราในการลดลงของจีนจะลดลงไปเรื่อยๆปีละ 10% แล้วก็อัตราทุกอย่างก็จะไปเพิ่มขึ้นในพันธมิตรของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเบลเยียมแคนาดาสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสไอร์แลนด์ เราก็เลยเห็นสิ่งที่เรียกว่ายังไงก็แล้วแต่ พันธมิตรสหรัฐก็ยังแบกสหรัฐอยู่ โดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีทางเลือกเลยครับ เหตุผลที่ต้องซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็คือว่ามันค้ำจุนเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจญี่ปุ่นอยู่โดยเฉพาะการที่ เงินเยน carry trade ที่ดอกเบี้ยต่ำมันทำให้ เงินมันเหลือครับฉะนั้นต้องไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพื่อให้มันคงอยู่นะ ค้ำประกันเยนอยู่แล้วเยนเองตอนนี้ก็ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะให้เงินไหลกลับประเทศฉะนั้นเงินไหลกลับประเทศก็บีบบังคับให้มันมีเงินเหลืออีกเหรอครับก็ต้องไปซื้อพันธบัตรเพิ่มนะครับกับที่ สหรัฐอเมริกาขอร้องครับขอร้องให้รัฐบาลญี่ปุ่นช่วยเหลือในการที่จะค้ำจุนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไม่งั้น มันจะเหลือครับพอมันเหลือดอกเบี้ยมันก็จะตกในญี่ปุ่นแล้วก็ขึ้นในอเมริกามันมีผลทั้งหมดเลยครับมันมีสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อกันและกัน ดอกเบี้ยญี่ปุ่น ต้องขึ้นครับถ้าไม่ขึ้นตายแน่เพราะเงินจะไหลออกนะเขาก็สกัดกั้นเงินไหลออก แล้วก็นำเงินเยนกลับคืนสู่ประเทศเพื่อให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่พังนะครับ เราอยากจะมองว่าประเทศอื่นๆที่เป็นพันธมิตรของ สหรัฐอเมริกาเริ่มถดถอยนะครับเริ่มมีปัญหามากโดยเฉพาะแคนาดาเนี่ยล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีมาร์คคาร์นีครับ มาแทนทูโดนี่ไม้เบื่อไม้เงาเคยขัดแย้งกับทางสีจิ้นผิงบ่อยมากทุกครั้งที่เจอกันไม่เคยญาติดีต่อกันนะแล้วไปจับลูกสาว ของหัวเว่ย เมิ่งหวันโจวเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากที่ทะเลาะเบาะแว้งกันจนไม่มองหน้ากันอีกต่อไปแต่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่เรียกว่ามาร์คคาร์นีเนี่ยของแคนาดาได้เปลี่ยนนโยบายแบบฉับพลันนะครับโดยการเดินทางเยือนจีนเป็นครั้งแรกระหว่างรัฐบาลจีน กับรัฐบาลแคนาดาได้ มีการเปิดเผยว่าจะทำการรักษาอธิปไตยทางยุทธศาสตร์โดยเว้นห่างจากสหรัฐให้มากขึ้นประเด็นสำคัญที่คำพูดของสื่อจีนแล้วก็สื่อต่างๆทั่วโลกได้พูดถึง เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระต่อกันให้มากขึ้นกับสหรัฐไม่ควรปล่อยให้พันธมิตรแบบเก่า US Alliance มาขัดขวางผลประโยชน์ของแคนาดานะครับ โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนนายหลินเจียนก็ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าจีนเคารพการตัดสินใจอิสระของแคนาดาพร้อมเป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้สร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจและการค้า สื่อจีนก็ยังบอกอีกว่าแคนาดาเป็น รัฐที่ 51 ของ สหรัฐถูกเหยียบหัวกดดัน จากเพื่อนบ้านมานาน ความหมายคือ แคนาดาไม่ต้องการเป็นรัฐที่ 51 ฉะนั้นทรัมป์พูดอย่างนี้นี่ อยากจะเบิร์ดกระโหลกทรัมป์เหลือเกินนะเราก็ยังบอกว่าข้อเสนอของจีนในมุมมองจีนเนี่ยอยากให้ทางแคนาดาเลือกจีนเป็นทางเลือกที่ 2 ไม่ต้องพึ่งสหรัฐมากนัก ฉะนั้นจีนจะพยายามนำเข้าสินค้าจากแคนาดาไม่ว่าสินค้าจากแคนาดาจะเป็น พลังงานและธาตุไม้และอาหารทะเลซึ่งเป็นสิ่งที่จีนต้องการอยู่แล้ว สหรัฐอเมริกาก็ต้องการแต่ว่าสิ่งที่จีนต้องการคือทำให้ความแน่นแฟ้นระหว่างการค้ากับ จีนสหรัฐจีนแคนาดาปรับปรุงให้ดีขึ้น เพราะเหตุผลคือแคนาดาพึ่งพาสหรัฐมากเกินไป หันมาพึ่งจีนโดยเฉลี่ยความเสี่ยงออกมา จีนกับสหรัฐก็จะต้องเป็นตัวสมดุลอำนาจในแคนาดาครับ ความร่วมมือทางเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แคนาดาสนใจ เพราะเหตุผลก็คือจีนมีเทคโนโลยีที่เรียกว่ารถไฟความเร็วสูง EV แบตเตอรี่นะฮะพลังงานสะอาดโซลาร์เซลล์ซึ่งแคนาดาก็ต้องการ แล้วก็การที่แลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างหยวนกับ ดอลลาร์แคนาดาก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นที่จะลดการพึ่งพาดอลลาร์ในการค้าขาย จีนบอกว่า แคนาดาคุณควรออกจากเงาของสหรัฐอเมริกาได้แล้ว แคนาดาจะต้องดิ้นให้มากกว่านี้ อย่าไปอยู่ใต้ฝ่าเท้าของอเมริกา แคนาดาต้องเลิกพึ่งพาสหรัฐให้น้อยลง โดยเฉพาะการที่โดนขู่โดยทรัมป์เนี่ยเรื่องภาษีต่างๆนะขึ้นภาษี 50% ขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียม 25% แล้วยังบอกว่าแคนาดาจะเป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐ แคนาดามีทางออกไหม มีทางเลือกไหม จีนครับคือทางเลือกของแคนาดาสหรัฐเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของแคนาดาถึง 70-80% เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้แคนาดาดิ้นไม่ออก ฉะนั้นการที่แคนาดาจะต้องขายสินค้าให้จีนมากขึ้น โดยเฉพาะพลังงานแล้วก็ไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่จีนต้องการ ฉะนั้นสิ่งที่แคนาดาทำตอนนี้ก็คือว่าต่อท่อแก๊สท่อน้ำมันออกจากทางฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตก เพื่อลงท่าเรือที่แปซิฟิกที่แวนคูเวอร์ส่งไปที่เซี่ยงไฮ้ โดยสินค้าแคนาดาจะสามารถส่งไปที่ ประเทศจีนได้อย่างรวดเร็ว โดยอาศัย port ที่แคนาดามีในฝั่งแปซิฟิกก็คือแวนคูเวอร์ ท่าทีของจีนในครั้งนี้จะเป็นการบอกว่ายื่นมืออย่างชัดเจนให้แคนาดาจับ แล้วก็ดึงมือแคนาดาขึ้นมาจากการจมน้ำ จีนจะต้องบอกแคนาดาว่ามาคุยกับเราสิเรายินดีเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่จะให้ดิ้นออกจากสหรัฐให้ได้แล้วก็พร้อมผลประโยชน์ที่จูงใจก็คือห่างจากวอชิงตันให้มากขึ้นใกล้ชิดกับปักกิ่งให้เป็นสมดุลอำนาจ จีนไม่ได้เรื่องล้อเล่น จีนยื่นมือช่วยอย่างจริงจังกับแคนาดาบอกแคนาดาว่าอึดอัดไหมที่เพื่อนบ้านทางใต้ของคุณนะบีบคุณนะการถ่วงดุลระหว่างสองยักษ์ใหญ่จีนกับสหรัฐที่แคนาดาเป็นเรื่องสำคัญมาก เราจับตามองต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จีนยังส่งสัญญาณอีกว่า สหรัฐคุณน่ะอย่ามายุ่งกับอิหร่าน โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนระบุว่าจีนหวังอย่างยิ่งว่าอิหร่านจะรักษาเสถียรภาพและจีนสนับสนุนอิหร่านในการทำเช่นนั้นเราคัดค้านการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นและการใช้กำลังข่มขู่ในการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ฟังดูก็เป็น pattern ปกติทั่วไปนะครับเข้าใจง่ายปักกิ่งไม่สนใจหรอกครับว่าคุณจะเปลี่ยนระบอบไม่เปลี่ยนระบอบ อิหร่านจะเป็นยังไงแต่อิหร่านไม่ต้องการ สหรัฐแน่นอน และปักกิ่งก็ไม่เอาความวุ่นวายโกลาหลแน่นอนการจุดเชื้อไฟในอิหร่านเป็นเรื่องที่จีนรับไม่ได้ จีนยังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าการปราบปรามหรือพูดถึงเรื่องว่าโจรกรรมเนี่ย มันเป็นการทำลายสิ่งเรียกว่า stability ความมั่นคง การแทรกแซงภายในโดยเฉพาะ Starlink ของอเมริกาเนี่ยไปแทรกแซงภายในโดยการส่งสัญญาณให้ผู้ประท้วงอิหร่านเนี่ย เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เหมือนกันจีนอิหร่านไม่ใช่แค่ประเทศในตะวันออกกลาง ที่มีความสัมพันธ์กันธรรมดา เป็นประเทศยุทธศาสตร์พลังงานโลกที่ไม่ใช่ตะวันตก โดยผ่านแผนการ BRI Belt and Road Initiative อิหร่านมีสายป่านเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน และเป็น ประเทศที่มีเกมถ่วงดุลกับสหรัฐอเมริกาเตหะราน สู้ขาดใจครับประโยคหนึ่งที่โฆษกจีนได้เน้นย้ำก็คือการขยับโหมดจากการเมืองความมั่นคงสู่สงครามเศรษฐกิจจุดยืนของจีนในประเด็นความภาษีชัดเจนมากสงครามภาษีไม่มีผู้ชนะจีนจะต้องปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของชอบธรรมของตนอย่างเด็ดขาด แปลภาษาการทูตบอกว่าจีนจะไม่ยอมสหรัฐบีบ ไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ว่าการเมือง ส่งสัญญาณบอกว่าอย่ามายุ่งกับอิหร่าน ส่งสัญญาณบอกว่าอย่าบีบจีนด้วยอาวุธส่งสัญญาณบอกว่าโลกของจีนไม่ต้องการสหรัฐไม่ต้องการที่จะให้สหรัฐเป็นใหญ่เจ้าเดียว จีนบอกว่าอิหร่านต้องนิ่ง สหรัฐต้องหยุดเขย่า ทุกอย่างต้องสงบ มากระดานนี้ปักกิ่งดูครับ ไม่ขยับ ไม่ต้องลงแรงครับไม่ต้องทำอะไรได้แต่พูด จีนพูดอย่างสุภาพ เท่าที่สุดที่จะทำได้ก็ต้องเฝ้าติดตามต่อไปนะครับว่าจีนจะขยับอย่างไร การขยับแต่ละหมากนี่มันรุนแรงนะครับฉะนั้นเราต้องรอต่อไปว่า สหรัฐจะขยับอย่างไรตอนนี้สหรัฐเริ่มขยับนะครับโดยใช้กองเรือ ที่ 7 ที่อยู่ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้ขยับออกมาแล้วครับลองดูว่าเขาจะขยับไปไหนและขยับไปที่ไหนทำอะไร 7 วันรู้ผลครับมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องแล้วก็ต้องมาพูดถึงก็คือว่าประธานาธิบดีอีแจอามยองเนี่ย ท่านเป็นประธานาธิบดีคนใหม่นะครับที่มีการวางนโยบายสายกลางโดยไม่เอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นพิเศษดีกว่ายุนยอกยอนเยอะฮะเพราะว่าเขาเป็นสายเอี่ยวอันนี้เป็นสายกลางก็ได้ไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาแล้ว และได้บอกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าจะ สมดุลกับจีนครับร่วมถ่ายรูปได้กล้อง ถ่ายรูปจากมือถือเสี่ยวมี่ เป็นสัญลักษณ์ว่าเทคโนโลยีจีนเป็นที่ยอมรับแล้วก็ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ก็พยายามจะเชื่อมความสัมพันธ์ด้วยโทรศัพท์มือถือนะฮะถ่ายรูปร่วมกันเป็นเซลฟี่นะครับคราวนี้มาญี่ปุ่นบ้าง ผู้นำสองชาติแจมดนตรีภูสัมพันธ์เพื่อไม่ให้โลกปั่นป่วนมากเกินไป นายกรัฐมนตรีไทยกิชิกับประธานาธิบดีจองยองก็พบกันที่นาราด้วยความ ชื่นมื่นนะครับจัดเซอร์ไพรส์ครับตีกลองร่วมกันนะแจมกลองร่วมกันเพื่อสื่อสัญลักษณ์ความใกล้ชิด คนรุ่นนี้นะครับ60 กว่าอย่างผมเนี่ยได้ผ่านวัยที่เรียกว่า heavy metal สมัยเด็กผมฟังบ่อยมากเลยเพลง Queen เพลงอะไร เล่นกันดังปึ้งปึ้งลั่นบ้านนะฮะผมจำได้เสมอว่ามีระบบดนตรีที่แบบดังลั่นบ้านสะใจเพื่อนผมนี่เปิดเส้นลั่นหอเลยครับทำให้ทุกคนบ่นเหมือนกันนะว่าเสียงดังหนวกหูสองท่านนี้ก็คงเป็นแบบเดียวกัน Heavy Metal นะฮะเล่นเพลง Golden ครับจากซีรีส์ K-pop Demon Hunter แล้วก็ Dynamite ของ BTS ทั้งคู่สวมชุดสีน้ำเงินครับดูภาพนะครับแล้วก็เล่นกลองกันแบบสนั่นหวั่นไหวเป็นเชิงสัญลักษณ์ความแนบแน่นวัฒนธรรมประเพณีการแจมกลองของผู้นำเนี่ยมันเกิดที่เมืองนารา เมืองนาราอยู่ไหนเมืองนาราอยู่ใกล้เมืองเกียวโตครับเป็นเมืองโบราณเป็นเมืองหลวงสมัยยามาโตะนะยามาโตะเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าประเทศก่อนสมัยยุคที่มีอิทธิพลจีนเข้าไปครอบงำในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่มากครับมีอายุมากกว่า 1,800 ปีนะฮะนารา ก็ถ้าคนไปเคยไปเที่ยวก็จะเห็นเมืองนารามีวัดเก่าแก่มากมายแล้วก็เป็นสถานที่ ลุ่มลึกในวัฒนธรรมนะแล้วก็มีความ สงบ ราบรื่นมากเป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะฮะแต่มันติดขัดอยู่ตรงที่ว่า เมืองมันเล็กหน่อยนะฮะ เพราะมันอยู่ใกล้โอซาก้ามากเลยอยู่ใกล้เกียวโตมากเลย การที่นายกรัฐมนตรีทากาอิจิเป็นผู้แทนราษฎรที่เขตนาราเนี่ยครับ ผมเพิ่งไปเยือนนารามาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว รู้สึกประทับใจและไปบ่อยๆครับไปครั้งที่3แล้วครับ ก็ไปดูวัฒนธรรมเขานะครับรู้สึกว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก ความสำเร็จของการที่อนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมเนี่ยสามารถร่วมมือกัน นะพยายามให้ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องยุคอาณานิคมมันเลิกลากันไป มาสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคของความเข้มข้นของภูมิรัฐศาสตร์ยุคของการต่อสู้ในเรื่องของ อำนาจหลายขั้ว ยุคของการเสื่อมของสหรัฐอเมริกาและการพุ่งขึ้นของจีนรัสเซียแล้วก็สิ่งที่ญี่ปุ่นเกาหลีจะต้องยึด ขั้วต่อไปก็คือขั้วอเมริกา ซึ่งเป็นขั้วที่กำลังอยู่ในยุคเสื่อมถอย เราจะบอกว่ารัสเซียจีนอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีนี่คือแกนหลัก ที่อยู่ด้วยกันแต่ยุโรปมีแกนของตัวเองครับยุโรปคงไม่ไปร่วมแกนกับทางจีนรัสเซียหรือไม่ไปร่วมแกนกับทางสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีแน่นอนแต่ว่าเราจะมองสิ่งที่เกิดขึ้นในไม่ช้านี้คืออเมริกาจะตั้งขั้วคือโลกตะวันตกคือโลกของอเมริกาเขาเรียกว่า Western World ครับ ที่ไม่รวมยุโรปสู้กับ Eastern World ที่คือมีจีนรัสเซียเป็นแกนหลัก และมีกลุ่ม Global South คอยเป็น ลูกคู่และ ผู้ให้กำลังใจหรือเป็นสมุน หรือเป็นคนเลือกข้างกันแล้วแต่ยังมองไม่ออกหรอกครับว่าโลกจะไปทางไหนใครจะเป็นผู้ชนะผู้แพ้ติดตามชมต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร